คุณเคยเห็นรถทัวร์ที่วิ่งบนถนนไกลๆผ่านภูเขาผ่านหมอกยามเช้าแล้วรู้สึกเหมือนมันมีเรื่องราวซ่อนอยู่ไหม รถที่ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะแต่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างอดีต ปัจจุบันและอนาคตของผู้คนหลายพันชีวิตนี่แหละคือความรู้สึกที่หลายคนมีต่อ พิษณุโลกยานยนต์ บริษัทที่สร้างตำนานการเดินรถสายเหนือ ที่ถูกพูดถึงทั้งด้านคุณภาพความหรูหราความปลอดภัยและการบริการที่ขึ้นชื่อวันนี้ AutoThai จะพาทุกคนไปรู้จักเส้นทางนี้ให้ลึกกว่าเดิม ไม่ใช่แค่การรีวิวรถแต่เป็นการเล่าเรื่องราวที่หลายคนน่าจะไม่เคยได้ยินมาก่อน พิษณุโลกยานยนต์เริ่มต้นจากความตั้งใจที่เรียบง่ายแต่ยิ่งใหญ่ คือการสร้างการเดินทางที่ปลอดภัยและเข้าถึงได้สำหรับผู้คนในภาคเหนือที่เคยต้องเผชิญความยากลำบากในการเดินทางระหว่างจังหวัด การเกิดขึ้นของบริษัทนี้จึงไม่ใช่แค่การตั้งสายรถทัวร์เพิ่ม แต่เป็นการเปลี่ยนชีวิตของคนจำนวนมาก โดยเฉพาะคนที่ต้องเดินทางไกลไปกรุงเทพมหานคร เพื่อทำงานเรียนหนังสือหรือรักษาพยาบาลเมื่อมีทางเลือกใหม่อย่างพิษณุโลกยานยนต์ คนก็เริ่มรู้สึกว่าการเดินทางยาวๆไม่จำเป็นต้องทรมานอีกต่อไป หลายปีผ่านไปรถของพิษณุโลกยานยนต์ก็พัฒนาขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อน ทั้งรูปลักษณ์ระบบความปลอดภัยและมาตรฐานการให้บริการรถหลายรุ่นถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง เช่น VIP ปรับอากาศชั้นหนึ่งและรถดีเซลไฮเทคที่ติดระบบรองรับถนนระยะไกลที่ทำให้ผู้โดยสารนั่งได้นิ่มแบบไม่น่าเชื่อ AutoThai เคยมีโอกาสทดลองนั่งหลายครั้งและต้องบอกเลยว่า ที่นั่งของเขาใหญ่จริงนุ่มจริง และปรับเอนได้เยอะจนคนที่นอนหลับยากยังแอบเผลอหลับแบบไม่รู้ตัว เส้นทางที่ขึ้นชื่อที่สุดของพิษณุโลกยานยนต์ คือกรุงเทพมหานครพิษณุโลกอุตรดิตถ์แพร่น่านเส้นทางนี้ไม่ใช่แค่ยาวแต่ยังเต็มไปด้วยบรรยากาศภูเขา ป่าและหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในหุบเขาเมื่อคุณนั่งรถไปกับบริษัทนี้คุณไม่ได้แค่ไปถึงปลายทางแต่คุณกำลังผ่านเรื่องราวมากมายบนถนนเส้นนี้ คนขับหลายคนเล่าว่าถ้าเป็นช่วงเช้ามากๆหมอกจะลงจนรถเหมือนวิ่งอยู่บนก้อนเมฆและถ้าเป็นช่วงค่ำบางครั้งคุณจะเห็นแสงไฟของหมู่บ้านกระพริบอยู่ไกลๆเหมือนท้องฟ้ามีดาวตกลงมาบนพื้นดิน สิ่งที่ทำให้พิษณุโลกยานยนต์โดดเด่นอีกอย่างคือระบบคนขับที่ผ่านการอบรมอย่างจริงจัง มีการตรวจสอบประวัติการทดสอบเส้นทางและการฝึกเรื่องความสุภาพกับผู้โดยสาร ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้บริษัทนี้อยู่ในใจคนจำนวนมาก แม้จะไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุด หรือมีรถหรูที่สุดแต่ความใส่ใจของเขาทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่า อีกสิ่งที่หลายคนคงคุ้นตาคือสีของรถที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เมื่อคุณขับรถบนถนนช่วงภาคเหนือ คุณจะสังเกตเห็นรถพิษณุโลกยานยนต์ได้ง่ายมาก เพราะสีสันของมันไม่เหมือนใครมีความภูมิฐานแต่เรียบง่าย เหมือนบ่งบอกว่าบริษัทนี้ไม่ได้ต้องการโชว์ความหรูหรา แต่ต้องการโชว์คุณภาพที่อยู่ภายใน ในช่วงหลังมีการแข่งขันสูงจากหลายบริษัท รถ VIP แบบใหม่ๆ ปรับนอนเต็มรูปแบบกาแฟฟรีอาหารฟรี และบริการลูกเล่นมากมายเข้ามาแต่พิษณุโลกยานยนต์กลับไม่เลือกแข่งขันด้วยการสร้างอะไรที่เวอร์วัง เขาเลือกสิ่งง่ายๆที่คนอยากได้จริงๆ เช่นรถที่สะอาดเบาะที่ดีคนขับที่สุภาพ และบริการที่ตรงเวลา ซึ่ง AutoThai เชื่อว่าหลายคนที่เป็นผู้โดยสารขาประจำจะรู้ดีว่าบริษัทนี้มีความสม่ำเสมออย่างไม่น่าเชื่อ มีเรื่องเล่าหนึ่งที่คนในวงการรถทัวร์พูดถึงกันมานาน คือครั้งหนึ่งมีผู้โดยสารตกหลับบนรถ และทำของมีค่าหล่นหายไว้บนเบาะ คนขับและพนักงานประจำรถเก็บไว้และประกาศตามหาผู้โดยสารจนเจอ แม้ของชิ้นนั้นจะมีมูลค่าสูงแต่พวกเขาก็ไม่แตะต้องแม้แต่นิดเดียว เรื่องนี้ถูกแชร์ในกลุ่มผู้โดยสารและกลายเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้หลายคนเชื่อใจแบรนด์นี้มากขึ้น อีกด้านหนึ่งที่คนชอบคือเส้นทางของรถที่ผ่านจุดท่องเที่ยวสำคัญทั้งทางธรรมชาติและวัฒนธรรม คุณสามารถลงรถแล้วสัมผัสวัดไทยสวยๆภูเขาแม่น้ำและอาหารพื้นเมืองได้ไม่ยากหลายคนตั้งใจนั่งพิษณุโลกยานยนต์เพื่อท่องเที่ยวโดยเฉพาะ โดยใช้รถทัวร์เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นขององค์การผจญภัย ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่รถไฟหรือเครื่องบินให้ไม่ได้ แน่นอนว่าบริษัทนี้ก็มีความท้าทายเหมือนบริษัทอื่น ทั้งราคาน้ำมันอุบัติเหตุบนถนนความผันผวนของเศรษฐกิจและสถานการณ์ท่องเที่ยว แต่ถึงอย่างนั้นบริษัทก็ยังคงยืนหยัดด้วยกลุ่มผู้โดยสารที่ยังซื่อสัตย์และคนรุ่นใหม่ที่เริ่มกลับมาสนใจการเดินทางแบบช้าๆแบบโรแมนติกที่รถทัวร์มอบให้ บางคนบอกว่า การนั่งรถทัวร์คือการได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ซึ่งมันเหมือนจริงมากเพราะเมื่อรถแล่นผ่านภูเขายามค่ำ คุณมีเวลาได้ทบทวนชีวิตฟังเพลงดูหนังหรือแค่เฝ้ามองความมืดผ่านหน้าต่างแบบไม่ต้องเร่งรีบ AutoThai อยากให้คุณลองสักครั้งแล้วคุณจะรู้ว่าการเดินทางบางครั้งไม่ใช่แค่การไปถึง แต่เป็นการได้อยู่ระหว่างทางอย่างเต็มที่ ทุกวันนี้พิษณุโลกยานยนต์ยังคงเป็นเส้นเลือดหลักของคนภาคเหนือ ผู้โดยสารใหม่ยังคงเกิดขึ้นผู้โดยสารเก่ายังคงกลับมาและชื่อของบริษัทกลายเป็นความทรงจำร่วมที่หลายคนเล่าให้คนรุ่นต่อไปฟัง ในขณะที่หลายบริษัทแข่งกันด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ พิษณุโลกยานยนต์เลือกเป็นเพื่อนร่วมทางที่จริงใจ ซึ่งบางครั้งมันมีค่ามากกว่าความหรูหราใด ๆ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ AutoThai เชื่อว่าถ้าคุณอยากสัมผัสเส้นทางเหนือในแบบที่อบอุ่นจริงใจ ให้ลองขึ้นรถของบริษัทนี้สักครั้ง คุณจะได้เห็นวิวสวยคุณจะได้รู้สึกถึงความปลอดภัย และคุณจะเข้าใจว่าทำไมรถทัวร์ถึงยังสำคัญในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบแบบนี้ เพราะในที่สุดการเดินทางของพิษณุโลกยานยนต์ไม่ใช่แค่การวิ่งจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่ง แต่มันคือการพาความฝันความหวังและความทรงจำของผู้โดยสารนับไม่ถ้วนไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย และตราบใดที่ถนนเส้นนี้ยังคงมีคนเดินทาง เรื่องราวของบริษัทนี้ก็จะยังคงถูกเล่าต่อไปไม่รู้จบ